เอาเหมือนเดิมค่ะป้า
กินเยอะขนาดเนี้ย ไนเตรตล้วนๆมะเร็งทั้งนั้นอะ
ฮะ เอาเหมือนเดิมพิเศษลูกชิ้นจุกๆนะคะป้า
กินอีกละ โซเดียม ความดันสูง โรคหัวใจเป็นสปอนเซอร์ละมั้ง
เสียงอะไรอีกแล้ววะ ฮัลโหลค่ะหัวหน้า ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ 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 เฮ้ย ลูกชิ้นหายไปไหนสองลูกวะ
ไขมันจุกๆขนาดเนี้ย โรคอ้วนถามหาแน่ๆ
เสียงอะไรอีกแล้ววะเนี่ย <laughs> ทำไมซวยอย่างนี้วะเนี่ย
แกไม่ได้ซวยหรอก เราแค่เป็นห่วงแก เพราะการกินเนื้อสัตว์แปรรูปในปริมาณมากอาจทำให้เกิดอันตรายได้ ดังนั้นจึงควรบริโภคในปริมาณที่เหมาะสม นั่นก็คือสัปดาห์ละไม่เกิน สองถึงสาม ครั้ง ครั้งละไม่เกิน สองถึงสาม ช้อนโต๊ะ หรือประมาณ สี่สิบห้ากรัม ซึ่งเทียบเท่ากับไส้กรอกหนึ่งแท่ง ลูกชิ้นสี่ลูก และไส้กรอกอีสานสามลูกใหญ่ นอกจากนี้ยังควรบริโภคพร้อมกับผักและผลไม้ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระและวิตามินซีสูง รวมถึงดื่มน้ำให้เพียงพอ และอย่าลืมออกกำลังกายเป็นประจำด้วยนะ